โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาไม่ใช่รีวิว มาเล่น ทดสอบปืนกันอีกแล้วนะครับ กับลูกซองปืนเดิมนะครับ เป็น part ที่2นะครับ ของการทดสอบปืนนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เราจะมาเล่นสงครามโซโลเหมือนเดิมนะครับ เหมือน part ที่แล้ว รอให้คนเดียวครับ หัวหน้าห้อง โอเคเริ่มแล้ว
Okay, let's go.
โซโลใช่ไหมเนี่ย จาก part ที่แล้วก็ได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ ไปดูกันได้นะครับ อ้าวนำไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ถ้าเล่นอ่อนหรือเล่นกากยังไงก็ต้องขอประทานโทษนะที่ตรงนี้เลย ด้วยนะครับ โอ้ ฆ่ากันอย่างเดียวครับ โอ้โห เป็นอันดับที่4เลยอะ จะบอกว่าผมเป็นคนไม่ถนัดลูกซองอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ค่อยโหดเจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่ เป็นอันดับ4อีกแล้ว อันดับ3แล้ว เป็นอันดับ1โอ้ย อันดับ2โอ้โหดาร์กไนท์เขาโหดจริงครับดาร์กไนท์ ยอมรับ เป็นอันดับ3เลยอะ อันดับ4คิดว่าโหดนักหรือไงฮะ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขอประทานโทษณที่นี้ด้วยนะครับ เข้ามาเลย อู้ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกัน ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ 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 บ๊ายบาย ไปแล้ว